สวัสดีค่ะตอนนี้ ที่เราจะมา มาสอนระบายสีกันค่ะ
วันนี้เรามีสีเรามีตัวอะไรมาระบายคะ
ยังมี มีเสือมาระบายค่ะแต่ว่า คล้ายๆเสือเลยค่ะ
คล้ายๆเสือให้สิงโตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาระบายสีกันดีกว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะอยากจะได้สีอะไรมาระบายสิงโตตัวนี้มั่งคะ
ค่ะเอาสีทองค่ะ
เอาจากสีทองโอเคสีทองเป็นสีที่การผสมระหว่างสีอะไรกับสีอะไรคะ
สีเหลืองกับสี
กับสี
สีม่ว
ผสมกันจะได้สีทองใช่ไหม
ง ใช
โอ่เคงั้นเดี๋ยวเราเอาสีทองมาทากันเลยค่ะ
สี
ทาเลยค่ะอยากจะทาตรงไหนคะ อยากจะทาข้างหลังของสีของสิงโตก่อนใช่ไหมเพราะว่าสิงโตสีเหลืองทองเลยทั้งตัวเลยเนาะ เพราะสิงโตเป็นสีเหลืองทองทั้งตัวเลยเนาะ โอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะทาสีเหลืองทองไปที่สิงโตก่อน เอาเลยค่ะทาให้เลยเต็มที่เลยค่ะ ไม่เอาสีม่วงทาด้วยก็ได้นะคะเอาที่หนูชอบเลยลูกเอาสีไหนก็ได้
ก็สีนี้ค่ะ
เอาสีม่วงก็ได้ค่ะ สีเหลืองมาผสมกับสีม่วง นะครับก็เลยออกมาได้เป็นสีเหลืองทองที่กำลังทา สิงโตไลออนอยู่ตอนนี้ เนาะ
แต่คล้ายๆเลย
แต่จริงมันก็คล้ายๆไลออนนะป๊าว่า มันเหมือนไลออนหรือเหมือนเหมือน tiger มากกว่ากัน
ไทเกอร์
เหมือน tiger มากกว่าเหรอ
แต่มันเหมือนคนมากนะ
มันก็เหมือนคนด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันมีแขนมีขาด้วย
ใช่
อันนี้อยากให้ป๊าช่วยระบายไหมคะ
เออหนูปวดแขนเนี่ย
หนูปวดแขนแล้วเหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวหนูใช้มืออีกข้างหนึ่ง
โอเค งั้นเดี๋ยวป๊าเอาพู่กันมาช่วยระบายด้วยนะ
โอเคค่ะ
อืมนี่เนี่ยเดี๋ยวป๊าจะเอาสีทองเนี่ยมาช่วยหนูระบายตรงนี้เนี่ย นี้ถ้าเราอยากได้สีส้มหรือสีอะไรเราก็มาผสมเอง แต่ป้าจอร์จย้ำอีกทีนะถ้าเราอยากได้สีส้ม เราก็เอาสีแดงที่เขาให้มานะครับ มาผสมกับสีเหลืองเราก็จะได้สีส้มแบบนี้ในรูปเลย นะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราอยากจะได้สีเขียวใช่ไหม เราอยากได้สีเขียวเนาะเราน้ำเงินมาผสมกับสีเหลือง สิงโต เป็นตาสีแดงๆดีกว่าข้างหน้า
เป็นตาสีแดงๆได้ไง
อืมตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้มันน่าจะเป็นหงส์นะ
ด้านหน้าเนี่ย ถ้าเป็น ส่วนหน้าสิงโตเนี่ยสีหน้าสิงโตตัวนี้เราจะสีอะไรดีอะ หน้าสิงโตเอาสีน้ำเงินดีกว่า
แต่มันคล้ายคล้ายคนดีนะ
ใช่ไหม
คล้ายอ่ะคน มืออยู่ไหนอ่ะอีกข้างหนึ่งอ่ะขยับมาให้หนูทาหน่อยหนูมองไม่
เดี๋ยวขอเติมน้ำเงินหน่อย ไหนอ่ะ อ่าฟ้าไม่เลย
เห็นมือเลย
อืม งั้นเดี๋ยวป้าป้าทาข้างหลังให้ที่มันเป็นสีม่วงอ่ะ
โอเค
โอเคนี่เราก็ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จไปทุกทีทุกทีแล้ว
แต่ว่าหนูอยากได้สีเขียวมั่ง
เอาสิ ช่วยกันทาข้างหลังข้างตรงล่างๆสุดเลยนะ
หนูช่วย
ได้ครับ ด้วยการเอาสีเหลือง
แต่สีเขียวมันใกล้จะหมดแล้วอ่ะ
เอาแล้วก็ผสมใหม่ได้ เราอยากได้สีเขียวเยอะแค่ไหน
เยอะเยอะเยอะ
เยอะๆเลยเหรอเนี่ย
ใช่
ไหม เราก็ได้สีเขียวแล้ว
<laughs>
แต่ว่าสีเขียวไอ้นี่มันยังไม่เข้มพอเดี๋ยวป๊าต้องเติมสีน้ำเงินไปอีกหน่อย อ่ะ เนี่ยน่าจะได้สีเขียวเข้มๆแล้วเนี่ย ช่วยกันช่วยกัน อ่ะเรามาช่วยกัน นี่เราได้ฐานแล้วเรียบร้อย มาเก็บสีเพิ่มอีกนิดหน่อย
ของหนูยอย
อืมลอย
ดู ของหนูยอย
เห็นแล้วค่ะ
นะ
นี่นะครับเราก็เอาสีม่วงมาไล่เก็บงานตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วเราก็เอาน้ำเปล่า
เอาน้ำมา
เอาน้ำเปล่ามาเกลี่ยสี เอาน้ำเปล่ามาเกลี่ยสีเพื่อให้สีมันเนียนมันสวยงามมากขึ้นนะครับ อันนี้เราก็เก็บ รายละเอียดช่วยน้องเลอาอยู่นะครับ เพราะว่าน้องยังเล็กอยู่ น้องเลอาเพิ่งจะ สี่ขวบกว่าๆฉะนั้น อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะ
หนูอยากได้สีน้ำเงิน
อยากได้สีน้ำเงินนี่ไงสีน้ำเงินเยอะแยะเลย หนูก็เอาได้เลย หนูก็เอาได้เลย เราตอนนี้เราได้ตัวกับขาแล้ว แต่ว่าตรงบริเวณที่เป็นสีเหลืองดูเหมือนว่าเราจะยังระบายไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ น่าจะใกล้เสร็จแล้ว โอเค อันนี้คือตุ๊กตาที่วันนี้เราทำกัน เดี๋ยวป๊าป๊าให้เพื่อนๆดูตุ๊กตาก่อน นี่นะ ตุ๊กตาที่น้องเลอาทำนะ นะครับ โอเค เดี๋ยวป๊าหยิบ มาให้ดูก่อน นี่ ด้านหน้าก็จะเป็นสิงโตแบบนี้เลย แล้วก็ มีจุดๆที่เป็นเสื้อของสิงโตที่น้องเลอาทำด้วย แล้วก็นั่งอยู่บนหญ้าเนาะ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็มีจุกข้างบนเป็นสีม่วง เนาะ นี่ก็คือ ไม่รู้จะเป็นตัวอะไร เหมือนเป็นคน เหมือนเป็นสิงโต เหมือนเป็นเสือ เลยไม่รู้เป็นตัวอะไรกันแน่เนาะ
แต่ว่าตรงนี้ยังขาวอยู่เลย
มีขาอยู่นิดหน่อย มีขานิดหน่อย แต่ก็เนี่ยรอให้มันแห้งเราก็สามารถที่จะ เก็บไว้เป็นของที่ระลึกให้กับเด็กๆหนูๆได้นะครับอันนี้ก็ เป็นกิจกรรมยามว่าง แล้วก็ฝึกให้กับน้องๆได้รู้จักการผสมสีด้วย นะแล้วเดี๋ยวตัวต่อไปน้องก็จะจำเรื่องของการผสมสีได้ ได้มากขึ้นนะว่าสีอะไรผสมกับสีอะไรและเป็นสีอะไรนะครับ งั้นวันนี้เราจบเท่านี้ก่อนเนาะนายอาเนาะสวัสดีเพื่อนๆก่อนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ